สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาไขข้อสงสัยสำหรับท่านที่เคยสงสัยว่ามันมีเศษทองเหลืองออกมาปะปนกับน้ำมันคานหน้าเวลาที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคานหน้านะครับหรือว่าเวลาที่เราซ่อมซีลเพลาตั้งเพลาล้ออันนี้นะครับหรือว่าถอดออกมาแบบนี้ ก็ไม่เคยเห็นว่ามันมีชิ้นส่วนไหนที่มันเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วทองเหลืองเหล่านี้นะครับมันออกมาจากตรงไหนนะครับ ผมจะพามาดูอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ คานหน้ามันจะมีอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่มันเป็นตัวประกอบนั่นก็คือชุดเฟืองท้ายที่อยู่ในคานหน้านะครับ ชุดเฟืองท้ายมันก็จะประกอบไปด้วยแหวนนะครับเฟืองแล้วก็แหวนมันจะมีแหวนตัวหนึ่งที่มันเป็นทองเหลืองนะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับข้างหลังนี้จะเป็นแหวนทองเหลืองนะครับบางๆอยู่ตรงนี้น่าจะเห็นนะครับ ในกล้องน่าจะเห็น พอรถมีอายุการใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับการเสียดสีก็เกิดขึ้นตรงนี้ทำให้ทองเหลืองตรงนี้มันละลาย ล่อนออกมานะครับหรือว่ามันขาดยุ่ยออกมา ก็จะออกมาปะปนกับน้ำมันคานหน้าแล้วก็เราก็จะเห็นตอนที่เราเปลี่ยนถ่าย ตามนั้นนะครับเราก็จะเห็นแบบนั้นว่ามันมีเศษมันมาจากตรงไหนบางคันก็อาจจะเป็นชิ้นใหญ่ๆออกมานะครับบางคันก็อาจจะเป็นฝุ่นละเอียดเล็กๆเล็กๆออกมาเป็นประกายประกายออกมานะครับ ก็คือมันออกมาจากแหวนตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ สำหรับท่านที่ไม่สบายใจว่ามันจะทำให้รถของเรามันพังหรือเปล่านะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะครับ บางคันก็ใช้มาเป็น10 ปีนะครับก็ไม่พังนะครับไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดเสียงดังผิดปกติของชุดคานชุดเฟืองเท่านั้นเองนะครับเวลาที่เราวิ่งเกียร์3เกียร์4เกียร์สูงๆมันก็อาจจะเกิดเสียงดังเสียงหอนที่ผิดปกติไปจากเดิมได้นะครับเพราะว่าเฟืองที่มันไม่มีแหวนทองเหลืองหนุนอยู่ตรงนี้มันจะเกิดความห่างของชุดเฟือง เฟืองขับมันจะเกิดความห่างระยะห่างขึ้นมาเมื่อเฟืองมันเกิดความห่างนะครับมันก็จะทำให้เกิดเสียงดังที่ผิดปกตินั่นเองนะครับ ถ้าให้ดีก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะทำให้เฟืองของเราเนี่ยมันเงียบขึ้นเสียงมันเงียบขึ้นก็จะสบายใจมากขึ้นถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ